สวัสดีแขกรับเชิญของเราครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณมาร์ทหรือคุณมีนาคมครับ
เรื่องคือวันนี้จะมาสอนคุณหนุ่มทั้งสองคนเนี่ยทำครอฟเฟิล
เจอเขาได้ไงอ่ะ
อ๋อเออนางถามฉันมาหลาย
พี่ถามเขาหลายรอบแล้วเขาตอบพี่ไม่ได้
เอาจริงผม direct ไปพี่ direct ใน IG คือจริงๆอ่ะมันขึ้นมาใน Explore ทักไปนานนะพี่กว่าจะตอบคือประมาณแบบใช้ความพยายามอยู่3 เดือน
แต่ของพี่เนี่ยพี่ไม่ได้จีบก่อนนะ
เธอเป็นคนติดต่อเรื่องงานฉันมานะ
เดี๋ยวเยลลี่มาเปิดคลิปเนี้ยดูว่าเฮ้ยดูที่ตอนทำเป็นยังไงสรุปมาฟังเถียง <laughs> ว่าใครจีบใคร
หรือมาร์ทไปนั่งหลบข้างหลัง
ผมไปนั่งหลังดีกว่า
ข้างหลัง
อาจจะเดินมาทางซ้ายถูกแล้ว